สวัสดีครับผม Not AZ AMAZON Channel ตอนนี้เรากลับมาเรื่องกันต่อเลย Ghost of Tsushima ในตอนที่ 18 นี้แล้วซึ่งน่าจะเป็นตอนสุดท้ายและบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาท่านลุงนะในเรื่องราวของท่านชิมุระมา เหมือนเดิมว่าวาร์ปไกลมากเลยเนี่ย ดูจากระยะโอเคหมู่บ้านโอมิอะ โอเคมาถึงแล้ว มา
まだ
นะท่านลุงน่าจะรออยู่ตรงต้นไม้สีแดงเนี่ยนะต้นเมเปิลอันนั้นนะ ทะเลสาบโอมิ โอเคไป ฮึส อุ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมันฉากมันแบบโหลดไม่ทันป่ะเมื่อกี้ผมเห็นนะดูวับ โอเคได้เวลาตัดสินกับท่านลุงแล้ว ต้องปรับความเข้าใจกันหรืออาจจะมีเรื่องมากกว่านั้นเนาะ
叔父上はまだか。
ท่านชิบุระไม่อยู่
船着き場で待とう。
รอพบเขาที่ท่าเรือแล้วกัน โอเครอท่านลุงของคุณที่ท่าเรือ แหมท่านลุงมาช้าข้ามาก่อนนะเนี่ยอยู่ตั้งไกล อ๋อ สุนทีเลยพระเอกเรา เป่าคุยขี่ค่อยหันนะ อ้าว จินเปลี่ยนชุดตอนไหนวะ <laughs> ท่านลงมาแล้ว
ジン。
จิน
叔父上。
ท่านลุง
来ないかと疑っ
ข้าไม่มั่นใจเลยว่าเจ้าจะมาหรือไม่
お話があります。
ข้าอยากคุยกับท่าน
力を合わせればモンゴルの残党を打ち払い、
ถ้าเราร่วมมือกันเราจะสามารถขับไล่พวกมังกรที่เหลือออกไปได้และได้เริ่ม
島を取り戻せましょう。
お前の務めではない。
บูรณะบ้านเรานั่นไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า
酒井家は武士の身分を失う。
โชกุนมีคำสั่งยุบตระกูลซาไกแล้ว
この日をもって
นับตั้งแต่วันนี้
お前は武士ではない。
เจ้าไม่ใช่ซามูไรอีกต่อไป
民のためこの身を尽くしました。
ข้าเสียสละทุกอย่างเพื่อผู้คนของเรา
悔いはありません。
และข้าก็ยินดีที่จะทำเช่นเดิม
新たな武家が今度から使わせる。
ซามูไรกลุ่มใหม่จะย้ายมาแทนคนที่เราเสียไป
領地や屋敷も失われる。
พวกเขาจะได้ครองคฤหาสน์และดินแดนของเจ้า
故郷に別れを告げ。
ข้าต้องไปบอกลาบ้าน
ついてまいれ。
มาขี่ม้ากับข้าสิ เรื่องราวของท่านชิมุระ ดาบสวยมากเลย โอเคไปอะ ท่านลุงมาท่านก็สีขาวเลย แต่เราสีเหลืองอะ ของท่านลุงเราสีแดง โอเคไป
変わらず地頭を務めるのです。
ท่านยังเป็นจีโตแห่งซึชิมะต่อไปไหม เป็นสิ
本土の武士を鍛えるもの
ท่านโชกุนขอให้ข้าฝึกฝนนักรบเพื่อสู้กับพวกมองโก
よかった。
ดีแล้ว
蒙古は日の本全土を奪うまで諦めません。
พวกมันจะได้ไม่ยอมแพ้จนกว่าจะยึดครองญี่ปุ่นได้ทั้งประเทศข้าจะไม่เป็นช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อขัดขวางพวกมัน
奴らとの戦にこの生涯を費やすつもり。この務めはお前と
ข้าเคยหวังจะได้ทำภารกิจนี้ร่วมกับเจ้า
父と子として。
ในฐานะบิดาและบุตร
それより後妻をめと
ท่านยังอาจแต่งงาน
家族を作られた。
สร้างครอบครัวใหม่ได้
今さら
ได้สิ
何をも
คงไม่ลำบากอะไร
ぬかるみにはまっ
ถ้าทางเขาต้องการคนช่วย
そこもと、
นี่
手を貸そう。
ให้เราช่วยเถิด
めっそうもございません。
อย่าลำบากเลยครับนายท่าน ไร้สาระ
一人では動かせんぞ。
เจ้าเข็นคนเดียวไม่ได้อะ โอเค มีชาวบ้านได้ช่วยอะ
ありがとうございます。
พวกท่านใจดีเหลือเกิน
見た目より泥が深くて。
คงมันหนากว่าที่ข้าคิดขอรับ
大きい荷だな。
สัมภาระหนักน่าดู
行き先は？
城岳へ
เจ้ามุ่งหน้าไปที่ไหนเลยโจงากุขอรับ
クロード様の勢がいるので。
กองทัพของนักรบปีศาจอยู่ที่นั่น
全員がおるのか。
เขามีกองทัพด้วยเหรอ
ご存じない。
ไม่ได้ข่าวเลยขอรับ
近々大風を味方に海を渡り、
พวกเขาจะ ล่องเรือไปที่ทุ่งหญ้าของมองโกโดยมีพายุเกื้อหนุนแล้วเผาบ้านเมือง
元国を焼き尽くすそうです。
それは大層な話だ。
ของพวกมันให้วอดขอรับเป้าหมายน่าชื่นชมนัก
この荷はすべて食べ物です。
นี่คือทั้งหมดที่ข้าพอจะมอบให้พวกเขาได้
せめて。
まずは泥から出さねばな。
หวังว่าเราจะช่วยได้เช่นนั้นก็จงไปเถิด โอเค มาดัน ภารกิจดันเกวียนนะ โอเค
このご恩は忘れません。
ขอบพระคุณขอรับนายท่านอีกไกลโขกว่าจะถึงโจงากุ
城岳までの道のりは長い。ぬかるみに気をつけよ。
อยู่ห่างจากโคนเอาไว้
蒙古にもな。
ห่างจากพวกมองโกด้วย
そうします。
ขอรับแน่นอนเลย
あやつの話を信じてはなりません。
มาคนเดียวนะ ข้าไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องใด
今はよせ。
อย่าเพิ่งพูด
ついてくる。
ตามข้ามา จินก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีกองกำลังที่ตั้งขึ้นมาเองนะ น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ตั้งขึ้นมาเองนะ แล้วก็ใช้ในฐานะของชื่อนักรบปีศาจ
税などおりません。
ข้ามีได้มีกองทัพผู้คนเข้าร่วมกองทัพกับเจ้า
の民が集まる。
เพิ่มขึ้นทุกวัน
様は案じておる。
ท่านโชกุนเป็นกังวล
だがわしも
ข้าก็เป็นกังวล
それは無用の思案か。
ถ้าไม่มีอะไรต้องกลัว
新しい武家が来た。
เมื่อตระกูลใหม่มาถึง
民は神戸を食べる。
ชาวบ้านจะก้มหัวเหล่าซามูไร
離れた
หรือทรยศพวกเขาในนามของนักรบปีศาจกันเล่า
さようなことはさせません。
ข้ามิยอมให้แผ่นเป็นแน่
言って聞かせます。
お前が手本を見せる。
พวกเขาจะฟังข้า เจ้าต่อต้านข้าอย่างเปิดเผยจิน ทั้งที่เจ้าเป็นนักรบคู่ใจข้า
その板民は主を裏切る
เจ้าสอนให้ชาวบ้านกระด้างกระเดือต่อผู้เป็นนาย
お前もいつの日
เหตุใดเจ้าจึงเชื่อ
手を刺されるとは。
ว่าเหล่าผู้ติดตามจะเชื่อฟังข้าและเชื่อฟังเจ้า <laughs> ผู้ผิด โอเคไปอะ ยังไงต่อท่านลุง อย่างเงียบสิท่านมีอะไรพูดต่อไหม โอเคไปเรื่อยๆนะ
さあ、馬を降りろ。
นั่งบนหลังม้ากันพอแล้ว
こちらは歩く。
มาเดินกับข้าหน่อยจิน
御意のままに。
ตกลงตามนั้น สุสานประจำตระกูลไหมเขาเคยมากับ ชื่ออะไรวะ ลืมแล้ว
我が一族の墓だ。
สุสานประจำตระกูลข้า
酒井家の先祖7 代が
ที่พักพิงสุดท้ายของตระกูลสาไค7ชั่วคน
お前の母も
รวมถึงมารดาของเจ้า
父上。
และบิดาของข้า
手を合わせてやらんと。
ทำการคารวะกันเถิด สวยนะผมชอบบรรยากาศแม่งสวยจริง พอซูมมานี่มันสวยมากเลยดูดิ ไอเบเปิลสีแดงอะไอต้นขาวผมไม่รู้อะไรนะ
寂しくなります。
ข้าจะคิดถึงช่วงเวลาแบบนี้
そうだな。
ข้าเองก็เช่นกัน
お前は謀反人に。
โชกุนตัดสินแล้วว่าเจ้าเป็นผู้ทรยศ
私を嫌う。
แล้วมีคำสั่งให้ท่านปิดชีวิตข้าเสีย
クロードは罪人。
นักรบปีศาจเป็นพวกนอกกฎหมาย
武士に逆らうよう民をそそのかし、
สั่งสอนผู้คน ชาติเราแข็งก่อผู้นำ
己を守るためです。
เราจักป้องกันตัวเองฮะโดยยาพิษเหรอ
もうこの
ของนั้นที่เจ้ามอบให้ศัตรูไปนะ
手に渡ったのだぞ。
あのままでは民を犬死にさせていました。
ข้าต้องทำให้ท่านหยุดเอาชีวิตผู้คนของเราไปทิ้ง
誉れを捨てて。
เจ้ามันไร้ซึ่งคุณธรรม
誉れが何だとおっしゃる。
ส่วนท่านเป็นเพียงทาสคุณธรรม
残念だ。
เจ้าเคยเป็นบุตรชายข้า
志村の家を途絶えさせるわけにはいかん。
บัดนี้ข้าต้องรักษาเชื้อสายชิมุระโดยปราศจากเจ้า
新たな子を迎える。
ข้าต้องสร้างครอบครัวใหม่
この首を見上げ。
โดยแลกกับหัวข้า
その首、
นับเป็นบทลงโทษที่ข้า
我が戒めだ。
ต้องรับ
これで最後の。
วันสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน
いい日和だ。
ช่างงดงามนัก
受け取れ。
ถึงเวลาแล้ว
最後の言葉を
จงเขียนคำสั่งเสียของตระกูลซาไค
承知しました。
และตระกูลชิมุระ ท่านลุงยังทำใจไม่ได้นะไม่อยากทำ อย่างว่าหลานคนเดียวนะ คำสั่งเดียวอะทำให้ ครอบครัวต้องมาฆ่ากันเองอะ รำลึกถึงการสูญเสีย อ๋อ แต่งกรนะ มือที่วาดดินฟ้า ทุกย่างก้าวแก่กล้า ตาที่เห็นแผลข้า ทุกย่างก้าวดีกว่า ชะตาพาให้เราบากหมาง สายใยสะบั้นตลอดกาล กลับต้องมากำกืนลืมรัก อันนี้แล้วกันนะ ชะตาพาเราบากหมาง ถึงคราวต้องจากกัน ข้าสู้โดยไร้หวัง แล้วหมดแล้วเหรอ โอเคมีแค่2อันนะอันนี้ยังกัน ถึงคราวต้องจากกัน
我が父と。
ทุกย่างก้าวแก่กล้า
わかるる縁と知ればこそ。今日を限りに
ชะตาพาให้เราบากหมาง ถึงคราวต้องจากกัน
消え果てるとは。
父も母も見ておるぞ。
ท่านพ่อท่านแม่ของเจ้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ
はい、叔父上。
ขอรับท่านลุง
鍛えてやる。
ข้าจะฝึกสอนเจ้าเอง
堺家でも古今無類の武者よ。
ให้เจ้าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลซาไค
お前は我が子同然だ。
จะชุบเลี้ยงเจ้าเหมือนเป็นลูกในไส้
どうする？
พร้อมหรือยัง
やります。
ข้าพร้อมแล้ว เอาละ การประลองครั้งสุดท้ายฮะ ระหว่างสายเลือดหลานกับลุงฮะ ผู้ไร้คุณธรรมกับผู้ที่มีคุณธรรมเต็มเปี่ยมแบบ เต็มเปี่ยมเกินเลย จะเรียกได้ว่าท่านลุงก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ โอเค มาแล้ว
叔父上、お許しください。
ข้าต้องทำร้ายท่าน อุ้ย เจ็บ ต้องระวังอะ ดูจากการโจมตีน่าจะดุมากท่านลุง เฮ้ยสองทีเองเหรอ อุ้ย พลาด โอ้ย เอ้ยนี่แน่ เอาไงเอาไง เฮ้ย อุ้ย โอ้โหย อุ้ยคนดุเลย
お前に傷つけられた家名は二度と戻らぬ。
โอเค แผลใจเจ้าสร้างคำไม่มีวันเยียวยาได้
私を切れば傷は増す一方。
เฮ้ยเดี๋ยว ผมขอสู้กันนะอาจจะไม่พลาด โหดุมากอะโคตรดุอะลุง โอ้โห อะไรวะ
なかった。
ข้าขอโทษ <laughs> เอาท่านลุงเบาๆกับหลานคนนี้หน่อยโหดุมากเอาใหม่อะ
死ぬわけにはいかない。
อุ้ย คือผมลืมตลอดเลยวะ เออ อุ้ยดุเว้ย อุ้ย โอเคระวังไว้อะ เอาไงเอาไงเลือดลดน้อยมากอะ
お前に傷つけられた家名は二度と戻らぬ。
โอเคประโยคเดิมอะไม่พลาด โอเคต้องระวังไว้นะ
私を切れば傷は増す一方。
โคตรดุอะ
死ぬわけにはいかない。
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาแล้วท่านี้มาอีกแล้วต้องระวังต้องระวัง ใจเย็นนะใจเย็นนะท่านลุงนะ โอเควิถอยไกลอะ โอ้โหไม่เอาอีกแล้ว คือกูลืม <laughs> เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่า อุ้ยโอ้โห เปลี่ยนท่าตลอดเวลาเลยนะท่านลุง
私の過ちを
ไป
正すつもりか。
お前に恨みはない。これはわしへの
อุ้ยไม่แน่พอดีพอดี ต้องกายดีอะ ใจเย็นใจเย็น อุ้ยเกือบแล้วกู โอเคใจเย็นครับใจเย็น มา อุ้ย อุ้ย นี่ไงพอดีเลย หลบได้อะ โอ้ยเฮ้ยท่านลุงท่านลุงใจเย็นโอ้ย เอาละเอาละ ท่านลุงคลั่งแล้วฮะ อย่านะเว้ยท่านลุง โอ้ย นี่แน่ อุ้ย โอ้ยโอ้ยดุมาก เรียบร้อย โอ้ยขอโทษด้วยท่านลุงแต่ท่านโหดมาก <laughs> ตีโคตรแรงอะ เอาไงท่าน เฮ้ย ฟันตรงข้างๆนะ โอ้ย เป็นการฟันแบบไม่ได้กะสังหารนะฮะทำให้แบบ บาดเจ็บแล้วล้มลงเฉยๆ
誉れある
จงให้เกียรติข้า
最後を遂げたい。
ด้วยความตายเยี่ยงนักรบ ว้าชิบหายช้อยอะ ฆ่ากับไว้ชีวิต ให้เกียรติคำขอการตายของเขาปล่อยให้เขารอดแล้วเดินจากไป คือจริงๆอ่ะการฆ่าสำหรับการดวลดาบซามูไรกันนะ คือถ้าคนที่แพ้แล้วเขาขอให้คนที่ชนะฆ่าเขาอะมันถือว่าเป็นเกียรติสำหรับเขานะถ้าตามเกียรติของซามูไรในสมัยก่อนนะ ส่วนการไว้ชีวิตอะบางคนก็ในสมัยนั้นก็อาจจะคิดว่ามันดูแบบไร้เกียรติอะไรเงี้ยไม่กล้าฆ่าประมาณเนี้ย ก็อันนี้ผมมองในฐานะที่ทั้งสองคนเป็นครอบครัวกันนะหลานกับลุงนะ คือยอมที่จะทรยศหรือว่ายอมที่จะไร้คุณธรรมแต่ไม่ยอมที่จะฆ่าครอบครัวของตัวเอง นั้นผมขอไว้ชีวิตนะ กูจะไม่อกตัญญูเว้ย
誉れをだ。
ขาไร้คุณธรรม
我が父だけは
แต่ข้าจะไม่สังหารคนในครอบครัว
こっから先
นักรบปีศาจจะถูกตามล่าไปชั่วชีวิต
罪人として追われる承知の上。
ข้ารู้ แสดงจุดยืนเต็มที่ฮะ พอขอรับชะตากรรมในฐานะนักรบปีศาจนะ ยอมโดนตามล่าแต่ไม่ยอมที่ คือไม่ฆ่าคนในครอบครัวแน่นอนนะเพราะเหลือแค่คนเดียวแล้ว ซึ่งเป็นผมก็เลือกตรงนี้นะคือไม่อะกูไม่อยากอกตัญญูอะ ทำไม่ลงจริง แล้วก็ จบแล้วใช่ไหม จบแล้วฮะโอ้โห ในที่สุดก็จบจนได้นะฮะ ถามจริงนะมันจะมีช่อง cast เกมช่องไหนที่แม่ง cast เกมเดียวล่อไปเกือบ 3-4 เดือนนะ <laughs> กว่าจะจบนะฮะ ก็ต้องขออภัยจริงนะที่แบบโอ้โห cast ช้าลงช้านี่นั่นแต่ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคนที่ยังติดตามผมอยู่ตลอดนะต้องขอบคุณมากจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่า ท้าย end credit มีอะไรหรือเปล่านะ โอเคอะนะมีต่อจริงด้วยเฮ้ย จิน ชุดนักรบปีศาจสีแดงอะ แล้วก็ธงนี่ธงประจำตระกูลมั้ย โอ้มันเยอะเลยนี่วะ หลายตระกูลเลย โอเคโอ้โหมันโหนี่บ้านใหม่เลยเนี่ย โอ้โหโสกังมาก โอเคอะ อันนี้น่าจะเป็นดาบประจำตระกูลป่ะ เก็บเอาไว้นะฮะ สำรวจโอเคยังมีกดได้อยู่
連綿と続く一族の家紋。
ภูเขา แฝดแห่งตระกูลซาไค
俺の代で絶やすわけにはいか
ข้าจะไม่ให้ตระกูลเราเลือนลายไปจากความทรงจำ
ん。叔父上、お達者でしょうか。
หวังว่าท่านจะพบสันติสุขนะขอรับท่านลุง อ๋อนี่อะนี่ชุดเกราะของ ลุงชิมุระเนี่ย อะทำไมมาอยู่เนี่ย ตกลงยังอยู่หรือตายไปแล้ววะผมไม่แน่ใจนะ ตะขอนี่อะไรอ๋อ
鍵縄ができるまで
รุ่นทดสอบของทากะ
作務を繰り返した。
ก่อนจะสร้างตะขอของข้า
よく励んでくれたな。
เขาไม่อยากทำให้ข้าผิดหวัง
ありがたい。
แล้วก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ และนี่อะไรเนี่ย
軍馬と弓と太刀があれば
นึกว่าชีวิตนี้มีม้าธนูกับ
生きていけると思う。
คาตานะคาก็พอแล้วเสีย อ๋ออาวุธใช่ไหมอ๋อนี่ระเบิดอะแล้วก็มีด โอเคมีอีกปะ อ้าวนี่อะไร
あなたの息子になること、
ข้าฝันจะได้เป็นลูกท่าน
ずっと夢に見ていた。
มาแทบชั่วชีวิต
ユナの小刀、
มีดของยูนะ
刃は錆びている。
ทื่อสนิท ไม่น่าเชื่อว่ายังมี
壊れておらぬのが不思議だ。
หลุมเป็นส่วนๆ โอเค
ユリが母上のために植えた花だ。
น้ายูโกะช่วยข้าเลือก ไปให้กับท่านแม่
幾年も世話をしてくれていた。
ไม่อยากเชื่อเลยว่าน้ายังเก็บไว้ตลอดหลายปีมานี้
もうこの次は
ทีแรกก็ทัพมองโก
本土の武士。
ทีนี้ก็โชกุน
追われる身となろうとはな。
ไม่เคยนึกเลยว่าข้าต้องจะดังกระฉ่อนขนาดนี้ ชมตัวเองใช่ไหมจิน อ๋อนี่คาเงะแน่แล้ว
最後まで忠義を尽くしてくれたな。
จะภักดีจนลมหายใจสุดท้ายเลยนะคาเงะ โหนี่ดอกไม้มีพิษนะ
甘い匂いがする。
กินเกือบเหมือนขนมหวาน
太刀にも勝る武器だ。
แต่ร้ายกาจเหมือนมีดดาบ หมดยังอ่ะ มันมีอีกเหรอ
いつの間に作ったのだ。
อยู่นะใช้เวลาทำนานแค่ไหนกันเนี่ย
ユナには借りができた。
ข้าเป็นหนี้นางทุกอย่าง
返せんほど大きな借りが。
และนางกลับเป็นฝ่ายให้ของขวัญข้า
賢治の秘蔵の酒。
ฉันดีที่สุด
怪しいものだが、
ถ้าเอาตามที่เคนจิบอก
いずれ酒を酌み交わしたい。
ไว้ต้องรีบไปแบ่งกันดื่ม อ๋อเหล้าของเคนจินะฮะ หมดยังอ่ะ เอามีอีกเหรอ
一族の墓所で拾ったもの。
ล่วงอยู่ที่สุสานตระกูลข้างดงาม
枯れてもなお
แม้ไร้ชีวิต
美しい。
โอเค ผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ อ๋อนี่มีตรงนี้อีกเหรอ
この家紋を見て育ってきた身だ。
ข้าใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ธงนี้มาเกือบทั้งชีวิต อ้าวแค่นี้เหรอจิน โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ
ジン、
จิน
いい隠れ家だね。
ข้าชอบบ้านใหม่เจ้านะ
あんたに合ってる。
เข้ากับเจ้าดี
受け入れねばな。
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
酒井家は滅び、
ในเมื่อสิ้นตระกูลซาไคแล้ว
俺は罪人となった。
ข้าก็กลายเป็นคนทรชาติข้าได้ข่าวเรื่องลุงเจ้าแล้ว
叔父上ではないが、
เขาจะตามล่าหรือเปล่า ข้าว่าไม่แต่มีคนมาล่าเรา
誰かに追われることになろう。
とにかく生きててよかったよ。
ล่าตัวเราแน่ๆในไม่ช้าสิ่งที่สำคัญคือเจ้ายังมีชีวิตอยู่
パンを殺し、蒙古軍には長が
เจ้าโค่นคนทงขาดและทำให้พวกมองโกขาดผู้นำ
で本土は
แผ่นดินใหญ่พ้นภัยแล้วแต่บ้านเมืองเรายังไม่พ้นภัย
だが兵は残っておる。島から出られぬ以上、土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。
เราต้องกำลังต่อยิ่งร้อนเราจะพิชิตเกาะของเราได้
戦は終わってないんだね。
งั้นเราก็ต้องควรสู้ต่อไป
石川先生はまだでしょう。
อาจารย์อิชิวะยังล่าตัวศิษย์ของเขาอยู่เลย
俺の帰りを心待ちにしていらっしゃる。
แล้วนึกถึงเลยว่าสงสัยมัวข้าอยู่ทำอะไรอยู่
政子などはどこだ。
ถ้าหญิงมาสโกะไปไหนแล้วล่ะแกะรอยคนที่ฆ่าล้างครอบครัวนางต่อไป
敵を手を貸すって言ったら
ถ้าเสนอตัวจะช่วยแล้ว
軽く言いなされたよ。
แต่นางไม่สน
お一人では危うい。
นางไม่ควรทำเช่นนี้เพียงลำพัง
探してみる。ノリオと話した。
ข้าจะตามหานางได้คุยกับโทนิโอหรือเปล่า
まだ人手が足りないって言ってる。
เขาว่าคณะสงฆ์ยังต้องการความช่วยเหลือแล้วเจ้าล่ะ
お主と大津までの用を済まさね
เรายังมีเรื่องต้องสาสางที่โทมัสึอยู่นะใช่แล้วอย่าลืมกันแล้วกัน
忘れないで。対馬を
ว่าซูชิมะต้องการเจ้า
忘れるわけがない。
ข้าไม่มาลืมหรอกเยี่ยม
これからは。
ถ้าแลกแยกกันเราจะสำรวจพื้นที่มากกว่าโจมตีทัพมองโกทุกทิศทางทวงบ้านเมืองของเราคืนลาก่อนนะจิน
蒙古を退けるに手早く済むだろう。
และดูแลตัวเองด้วยล่ะ ได้
達者でな。
เจ้าเองก็ด้วยนะอยู่นะ โอเคในที่สุดก็จบลงไปแล้วสำหรับ Ghost of Tsushima อันนี้คือจบจริงๆนะจบบริบูรณ์เลยนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ตอนแรกๆจนถึงตอนสุดท้ายนี่ขอบคุณมากจริงๆนะแล้วก็ต้องขออภัยที่ผมอาจจะลงคลิปช้าแล้วก็ cast ช้าไปหน่อยนะจริงๆไม่หน่อยเลยนะคนบ้าแหละ cast เกมเดียวแม่งล่อไป4 เดือนก็มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละก็ต้องขออภัยจริงๆนะสำหรับคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะโอเคนะก่อนจากกันก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจผมได้อะแล้วผมขอแนะนำสำหรับคนที่มี Play 4แล้วก็คนที่ไปซื้อ Play 5ไปแล้วนะไอ้คือเกมนี้มันอยู่ใน Play 5แล้วแหละสำหรับคนที่มี Play 4นะก็แนะนำเกมนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยแหละโอเคโดยรวมอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นเกมที่โคตรจะ perfect แต่ผมมองว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยผมแนะนำมาสนุกถ้าใครชอบธีมแนวซามูไรนะโหเกมนี้จะทำให้คุณหลงรักได้แบบสุดๆเลยอะผมบอกเลยอะโอเคนะผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับเกมโปรเจกต์หน้าวันนี้ผมลาแล้วสวัสดีครับ
もののふなれど、我が故郷を守るため鬼となろう。